แล้ววันนี้ก็มาถึงครบ สิบสี่ วัน Off Max ออกจากหัวต้องเจ็บหรือว่าน้ำตาไหลไหม
จะ
บอกก่อนเลยนะคะ ถ้าใจไม่ถึงอย่าดู
คุณนิวขออนุญาตนะครับ
โอ๊ย
เอ้ยเจ็บเหรอครับ
เปล่าเขาไม่เจ็บ
แกล้งหมอหนอนแล้วหนึ่งแล้ววันนี้นะคะ ก็ครบ สิบสี่ วันสำหรับการ Off Max การตัดไหมเพื่อนช่วยคอมเมนต์หน่อยเร็วค่ะว่าหน้าผากกับใบหน้าเป็นยังไงบ้าง
เพื่อน
แล้ววันนี้เมื่อมาถึงมาสเตอร์พีซนะคะฉันก็พุ่งตรงนำของฝากไปฝากพี่ดาวเลยค่ะ
ดิ
เห็นทำงานเยอะมากได้ทานของหวานคงน่าจะมีแรงยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก็มีให้คุณหมอหนอนและทีมงานด้วยค่ะ และหลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่เราจะ Off Max แล้วก็ตัดไหมบนหนังศีรษะออกใจเนี่ยบอกตรงๆเลยนะคะ
ใน
ว่ามันก็รู้สึกกลัวว่ามันจะต้องเจ็บแน่นอน เพื่อนๆล่ะคะ เคยมีประสบการณ์บ้างไหมคะเรามาลองถ่ายกันเล่นๆนะคะ
เดี๋ยว
ว่าแม็กที่อยู่บนหัวเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว เอาจริงๆนะ พอมันเริ่มหายเนี่ยมันรู้สึกคันมากๆเลยค่ะทุกคน และเราก็เริ่มเลยค่ะ ความรู้สึกแรกนะคะ ทุกคนตอนนี้หนังหัวของเรายังรู้สึกชาอยู่นะ
ด้วย
คุณหมอบอกว่าอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเซลล์จะประสานแล้วก็หนังศีรษะเนี่ยจะกลับมาได้ความรู้สึกเหมือนเดิมก็เลยไม่ค่อยเจ็บอะค่ะ
มัน
แต่ก็มีความรู้สึกแบบตึกๆนิดหน่อยนะหมอบอกว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยกลัวมากเลยนะคะ
คุณ
กับการ Off Max อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้นะคะว่ามันไม่เจ็บเลยนี่นะคะ
ก็อยาก และ
ก็เป็นคุณหมอหนอนก็เข้ามาแตะแตะจิ้มจิ้มนะคะเชยชมผลงานของตัวเองนะคะ
นะคะ
เพราะว่ามันจึ้งมากสิบสี่
ค่ะ
วันอาการบวมช้ำตอนนี้คือแทบจะไม่มีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะทุกคน มาถึงตอนนี้ทุกคนยังกลัวอยู่ไหมคะกับการ Off Max เอาแม็กที่หัวออกจริงๆแล้วฝีเข็มของคุณหมอเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ด้านนอกอย่างเดียวนะคะ
จริง
ด้านในก็มีคุณหมอใช้เทคนิคการเกลี่ยแรงตึงผิวเทคนิคเนี้ยไม่ใช่ทุกๆคุณหมอจะทำได้
และ ซึ่ง
รอยแผลเป็นบนหนังศีรษะถึงติดชิดไม่แยกห่วงหมดกังวลไปได้เลยค่ะ
หมด
และเดี๋ยวมาเฉลยกันนะคะว่าแม็กบนหัวมีทั้งหมดกี่ตัวทั้งหมด สี่สิบแปด ตัวค่ะทุกคน และขั้นตอนนี้คือการตัดไหมออกจากหนังศีรษะนะคะ ขออนุญาตซูมเลยนะคะ
ค่ะ
แผลเล็กชิดไหมคะทุกคนส่วนตัวดิฉันเองก็พึงและพอใจมากๆ
ส่วน
และหลังจากนี้ก็เหลืออาการบวมที่ขมับเล็กน้อยเรื่องตาความตึงความเฉี่ยวต้องให้เวลาฉี่เข้าที่นิดนึงทุกคนช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าผลงานวันนี้คุณหมอหนอนจะว่ายังไงกันบ้าง
และ สำหรับ ก็ต้อง ฝาก เดี๋ยว
ดี